สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ คลิปนี้วรพลอีสานบ้านโนนนะครับ สิพาเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ ไปเมืองบรรยากาศในการเดินทางนะครับมื้อนี้ก็มีพี่ โชเฟอร์นะครับเพิ่นขับรถมาส่งนะครับ มื้อนี้ไปอิหยังกันไปเมืองนำกันพี่น้อง ก่อนอื่นกับเมืองถนนหนทางบรรยากาศนะครับ ในการ เดินทางมื้อนี้นะครับ ถนนก็งามๆพี่น้องและหม่องและบ่อนงามกว่านี้ถ่ายบ่ทันพี่น้อง เก็บภาพสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิพาเดินทางเข้าห้องอบรมนะครับ พี่น้องครับย่างขึ้นบันไดครับ เป็นหยังเรียกว่าใส่ลิฟต์ผู้ลางคนก็สิว่านะครับ บ่แม่นว่าย่านค่าลิฟต์หรือว่าย่านลิฟต์หนีบเด้อพี่น้องอยากออกกำลังกายพี่น้องครับขึ้นบันไดดีกว่าว่าซั่นพี่น้อง นะครับบ้านนอกบ่กล้าขึ้นลิฟต์ว่าซั่นนะ ครับออกกำลังกายซื่อๆพี่น้องนะครับบ่ได้ออกกำลังกายโดนแล้วก็เลยย่างขึ้นบันไดเอา นะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วครับบรรยากาศนะครับหน้าห้องอบรมนะครับ ถึงหน้าห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิเข้าห้องอบรมนะพี่น้อง
คุณต้องไปทำงานต้องมีอย่างน้อยนะครับ ต้องมีราวกั้นกันตกนะครับ เพื่อ ไม่มีการแก้ไขเพื่อให้สามารถที่จะยกน้ำหนักได้มาก
ไปไหน มีแต่ผมคนเดียว ตอนนี้ออกเดินไปกินข้าว ครับกำลังสิออกไปหากินข้าวนะครับ เลิกเบรก พักเบรกตอนเที่ยงพี่น้อง ออกไปหากินข้าวทั้งนอกพี่น้องไปเมืองบรรยากาศ ต่อคิวซื้ออาหารพี่น้องไปเมือง ครับตอนนี้เดินออกมากินข้าวเที่ยงพี่น้อง จากอบรม บรรยากาศเรียบร้อย ครับตอนนี้ก็ มาสั่งแนวกินพี่น้อง ต่อคิวคนหลายหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ สั่งหยังล่ะพี่น้อง สั่งว่าเป็นแนวอื่นนอกจากตำลาบก้อย ตำบักหุ่งนะครับส่งอันนี้สงสัยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง นะครับมากินก๋วยเตี๋ยวแทนข้าวมื้อนี้ มาอบรมนะพี่น้อง เข้าคิวอยู่พี่น้อง สั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับสั่งอย่างอื่นบ่เป็นพี่น้องนะครับ บ่มีร้านลาบร้านตำบักหุ่งมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว เอาอะไรดี คนเยอะมากเลยนะครับคนเยอะมากดูเลยพี่น้องคนเยอะมาก ต้องเข้าคิวเลยพี่น้อง ครับสั่งมาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว นะครับอาหาร ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวอาหารว่างตอนเที่ยงสำหรับวันนี้นะครับ นี่แล้วคุณแนะนำกิน ครับหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราหาอาหารว่างๆนะครับอาหารหวานๆเย็นๆกินสักก่อนพี่น้อง นะครับ เราหาแถวร้านสะดวกซื้อนะพี่น้อง กินแก้เผ็ด ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดพี่น้อง หาหวานๆเย็นๆกินสักก่อนพี่น้อง โอเค หลังจากกินข้าวแล้วก็ มากินอาหารเซเว่น ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแค่นี้นะครับขอฝากพี่ฝากน้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรพลอีสานบ้านโนนเด้อครับเด้อจังใดกะ โปรดเป็นกำลังใจกับวรพลอีสานบ้านโนนตลอดไปสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องจะได้กะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจวรพลอีสานบ้านโนนขอบคุณครับ